สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพาดูบ้านพงไทยนะครับ บ้านของผมเองนะครับ สวัสดีครับ สำหรับท่านที่ต้องการซื้อบ้านที่ราคา ท้องตลาดนะครับ ท่านควรจะสนใจบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้าน พงไทยเป็นทาวน์โฮมนะครับ ที่ผมถ่ายให้ดู ด้านหน้าด้านใน ข้างหลังเดี๋ยวท่านดูรายละเอียดทีหลังครับท่านดูราคาก่อนแล้วกันนะครับถ้าท่านสนใจแล้วท่านค่อยไปเรื่องรายละเอียดต่อนะครับ ผมขายที่ราคาประเมินของบริษัทแห่งหนึ่งนะครับ ที่โดย ธนาคารนี่แห่งหนึ่งนะครับ เป็นบริษัทในเครือ เขาตั้งราคาให้ผมที่ 1,380,000 บาทนะครับ ไอ้ราคาประเมินท่านไม่ต้องกังวลนะครับ คือถ้าราคามันต่ำกว่านี้ผมลดให้กว่านี้ครับผมก็ลดราคาลงตามราคาประเมินนะครับ มันจะลดไปเท่าไหร่มันลดให้เท่านั้นนะครับ เหลือ1 3ถ้วน1 3ถ้วน <laughs> ไม่มีปัญหาครับ แล้วต่อไปก็คือถ้าราคามันสูงกว่านี้ล่ะสมมติขึ้นไปที่1,400,000อย่างเงี้ยครับ ขึ้นไปเท่าไหร่ก็ช่างนะครับผมไม่ได้ขึ้นราคาตามนะครับท่านเอาส่วนต่างที่มากกว่านั้นไปเลย แล้วคนเราซื้อขายบ้านนะครับ เราก็อยากจะได้ราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาด ผมยินดีลดให้อีก 70,000 บาทเพื่อให้ท่านไปต่อเติมด้านหน้าด้านหลัง หรือยังมีงบพอที่จะทาสีด้านในได้นะครับ หรือท่านจะไม่ทำอะไรเลยก็ได้ ท่านจะเอาส่วนลดนั้นไปใช้จ่าย ซื้อเฟอร์นิเจอร์หรืออย่างอื่น ตามสะดวกของท่านเลยครับ ซื้อบ้านนะครับนอกจากนี้ 3-4 ปีราคามันลดลง ราคาค่างวดลดลงราคาบ้านที่ดินเพิ่มขึ้นมันจะเกิดส่วนต่างราวๆ 2-3 แสน ท่านก็ไปรีไฟแนนซ์แล้วท่านก็เอาเงินเข้ากระเป๋ามาใช้ได้อีกหรือท่าน ใจดีกว่านั้นท่านเอาไปต่อยอดลงทุน ค้าขายอะไรก็ได้นะครับ ของนี้มันแล้วแต่ไอเดียแต่ละคนนะครับคนเรา อย่าไปประมาทความคิดกัน <laughs> ความคิดแวบๆเล็กๆอาจจะสร้างความร่ำรวยมหาศาลได้นะครับ และบ้านพร้อมที่ดินในตัวจังหวัดศรีสะเกษนะครับถ้าเป็นบ้านเดี่ยวนะครับบ้านพร้อมที่ดิน ถ้าท่านไม่มีเงิน 2,500,000 แล้วก็ท่านอย่าหวังเลยนะครับเราจะหวังว่าจะได้บ้านเล็กๆดีๆน่ารักในเมืองอ่ะ ในเทศบาลนี่ยากครับ แต่ว่าถ้าเป็นทาวน์โฮมอย่างนี้มันทำได้นะครับ ราคาหลักต้นๆผมว่าคุ้มนะครับ ถ้าท่านปล่อยเช่าท่านก็ไม่ต้องเสียค่างวดนะครับ ท่านก็ได้เงินจากผมไปแล้วได้ส่วนลดไปแล้วเป็นก้อนหนึ่งแล้ว ท่านยังหาคนมาเช่าได้อีก ซึ่งในโครงการนะครับที่ผมเคยปล่อยเช่าก็จะมีบริษัทเล็กๆบางทีก็เป็นครูส่วนใหญ่ครูชอบมาเช่านะครับ บางทีเป็นครูที่ราชภัฏศรีสะเกษนะครับ บางรายเป็นครูอยู่อุทุมพรด้วยซ้ำไปนะครับ คือ เราอยู่โครงการเราอยู่ ถนนบายพาสมันจะเดินทางสะดวกมากครับ เราจะเดินทางไปอุบลไปสุรินทร์ไปอะไรเนี่ย มันเป็นทางผ่าน มันขับรถสะดวกมากครับ ถ้าท่านสนใจราคานี้แล้วนะครับ ท่านก็ค่อยไปดูรายละเอียดข้างใน แล้วก็อีกอย่างนะครับที่ควรระวังนะครับ ผมไม่ได้แต่งตั้งนายหน้าเลยครับถ้าใครเอาคลิปไป แล้วบอกว่าผมแต่งตั้งนายหน้าเนี่ยอย่าเชื่อนะครับ หรือท่านดูคลิปผมแล้วท่านคิดว่าเป็น AI หรือเปล่า หน้าตาอย่างเงี้ย หล่อเหลาเกินไป AI แน่ๆโอ้ เข้ามาคุยตัวจริงนะครับเข้ามาคุยตัวจริง จะได้ชัวร์ๆนะครับซื้อขายบ้าน ท่านดูก็ ถ้าท่านไม่สนใจดูเพื่อความบันเทิงก็ไม่เป็นไรครับถ้าท่านสนใจตัวบ้านสนใจราคาและจะจริงจังในการ ท่านอยู่ในธุรกิจวงการบ้านที่ดินอย่างเงี้ยท่านจะเก็งกำไรเก็งราคาอย่างเงี้ย เข้ามาคุย ตัวจริงเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในตัวบ้านนะครับ อันนี้เป็นถนนหน้าโครงการนะครับ เป็นถนน สี่เลน รถวิ่งสวนทางกัน ฝั่งโน้นนะครับจะไปเกาะกลางน้ำไปขนส่งจังหวัด ฝั่งนี้ ก็ ถ้าออกไปเลี้ยวซ้ายนะก็จะไปทางอำเภอขุขันธ์วังหิน หรือเดินทางไปบุรีรัมย์โคราชสุรินทร์ก็จะไปฝั่งซ้ายมือนะครับ ขวามือเนี่ยไปอุบล อันนี้ภายถนนในโครงการเป็นถนน ที่กว้างขวางนะครับ รถนอกจากจะจอดใน บ้านของตัวเองนะครับอย่างนี้นะครับ อีกคันหนึ่ง จอด หน้าบ้านยังได้ครับถนนยังกว้างนะครับ จริงๆถนนจอดได้ทั้งสองฝั่งด้วยซ้ำนะครับรถยังสวนทางกันได้นะครับ เป็นโครงการที่ถนนกว้างที่สุดที่ผมเคยดูมาเลยนะครับ ในศรีสะเกษนะครับก่อนที่จะได้ตัดสินใจซื้อเพราะชอบ ถนนครับอันดับแรก คนเราจะทะเลาะหรือไม่ทะเลาะกันก็ถนนก่อนครับ คือหมู่บ้านไหนถนนแคบๆนะ ลูกบ้านมีโอกาสทะเลาะกันสูงแต่ตัวนี้ โครงการนี้ไม่มีการทะเลาะเรื่องที่จอดรถนะครับ จอดรถกว้าง มาดูหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านของผมจะมี ถังเก็บน้ำครับ ถังเก็บน้ำมีแล้วมีปั๊มน้ำ ตัวนั้นเป็นมิเตอร์เข้าออก หน้าบ้านนะครับ สามารถต่อเติมได้ ก็ใช้งบแค่หลักหมื่นสองหมื่นเนี่ยครับ ด้านหน้า เดี๋ยวไปดูด้านในครับ ด้านหลังก็ยังไม่ได้ต่อเติมนะครับ ก็ต่อเติมได้ มาดูด้านในกันนะครับ บรรยากาศดีนะครับ รอบโครงการตอนเช้าตอนเย็นนี้ แสงเงาสวยงามนะครับ เดี๋ยวจะพาดูภายในนะครับ ล็อกไปก่อน ม่านก็ดีนะครับ ม่านนี่ ทำทั้งหลังหมด 15,000 บาทเลยนะครับ ทำทุกห้องเลย มาดูตัวนี้เป็นห้องรับแขกก็ ผมไม่ค่อยได้อยู่ครับ เคยมีคนมาเช่าอยู่ปีนึง แล้วก็จากนั้นก็ไม่ได้เช่าอีก ก็เลยทำไว้เป็นที่มา ที่นั่งเล่นมาเที่ยวในเมืองก็พักผ่อนนะครับ ห้องรับแขกมีแอร์หนึ่งตัว มาดูห้องนอนหนึ่ง มีสองห้องนอนนะครับ ห้องนอนหนึ่ง มีไฟมีแอร์เรียบร้อยนะครับ มี ปลั๊กไฟ ดูปลั๊กไฟ 3 จุดเลยนะครับ ปลั๊กไฟ 3 จุด ใช้ได้จุใจเลยนะครับ ห้องนอนหนึ่ง มาดูห้องนอนสอง อันนี้ห้องนอนสองครับ เหมือนกันครับ สเปคเหมือนกันครับ 3 จุด ปลั๊กไฟนะครับ สามารถ วางตู้เย็นทีวี ชาร์จมือถือแท็บเล็ตได้หมดครับ เดี๋ยวมาดู ห้องน้ำ ห้องน้ำครับ ห้องน้ำแยก โซน แปรงฟัน แยก ที่ แยกชักโครกแล้วก็ ห้องอาบน้ำมีฝักบัวติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้แล้วนะครับ <coughs> เปิดปิดได้ ประตูเปิดปิด แยก โซนอาบน้ำได้อย่างดีเลยนะครับ เป็นสัดเป็นส่วนปลอดภัยแห้ง รับประกันได้ว่าเมื่อเข้าห้องน้ำครับ เวลานั่ง เท้าจะแห้งตลอดนะครับ มาดูโซนห้องครัว ในส่วนห้องครัวนะครับ ในอุปกรณ์ทำความสะอาดก็ไม่ค่อยได้อยู่นะครับ ก็ สียังใหม่นะครับ จะทา เพิ่มเติมได้หรือไม่ทาก็ได้ สียังดีครับ สียังเนียบ แต่ถ้าใครชอบสีอื่นก็ ซื้อไปแล้วก็เปลี่ยนสีได้ครับ ประตู ในส่วนด้านหลัง ด้านหลังนะครับ ด้านหลังมีหมุดอยู่สองหมุด หมุดหนึ่ง แล้วก็หมุดสองอยู่โซนนี้ พลาสติกบัง พลาสติกนะครับ ผมไม่ได้ใส่รองเท้ามาด้วย ด้านหลังเขาก็ต่อเติมมาได้นะครับ ครับต่อเติมแล้วก็ต่อเติมกัน แล้วแต่ใครชอบอยากจะต่อเติมแบบไหน ปิดซะหน่อย ก็ประมาณนี้ครับ